วันนี้ป้าจะมาเล่าให้ฟังว่าป้ามี ความคิดที่ว่า จะเริ่มอนุรักษ์บอนสีนะคะ แล้วก็จะมาใส่เข่งที่ป้าไม่ได้ใช้เนี่ยนะคะ ไว้เป็นเข่งเป็นเข่งๆเลยจ้ะชนิดละ เข่ง วันนี้ป้าได้บอนสีพันธุ์อะไรมาก็ไม่รู้น้องเขาเอามาให้นะคะ ชื่ออะไรไม่ทราบ เดี๋ยวจะไปค้นคว้าหาชื่อก่อนนะคะ ตอนนี้เขาพอที่จะแยกกระถางแล้วป้าก็เลยจะเอามาใส่เข่งอนุรักษ์ไว้ เข่งละ1ชนิด <laughs> เข่งตัวนี้นะคะ ป้าได้หมักเศษอาหารไว้แล้วได้ประมาณสัก2เดือนแล้วเนาะ ตัวนี้ป้าก็เลยจะเอาเข่งตัวนี้แหละ ใต้นี้จะเป็นเศษอาหารเนาะ ป้าก็เลยนี่กากมะพร้าวแช่น้ำแล้ว เพื่อที่จะล้างสารเทนนินออกไป ป้าก็นำมาเทลงไปเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะนำดินที่ป้าหมักไว้ค่ะ ดินใบก้ามปูป้าหมักเองเช่นกันค่ะ ป้าก็จะนำมาใส่ก่อนรองพื้นก่อน ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวช่วยเราที่ย่อยสลายใบไม้ที่ป้าหมักไว้นะคะ ก็เอาน้องมาอยู่ตรงนี้มัน ให้เขาช่วยงานต่อไปอีก เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ ป้าก็ จะดำเนินการปลูก บอนสี ชื่ออะไรยังไม่ทราบนะคะ ขอไปค้นคว้าก่อน แต่วันนี้ทำคลิปเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้รู้วันเดือนปีของเราว่า ปลูกไว้วันไหน นะคะ เดี๋ยวต่อไปต้นหลังๆเราต้องหาชื่อให้แน่ชัดว่าชื่ออะไรเราจะเอามาฝากเพื่อนๆ ตรงนี้ทำคลิปไปก่อน จริงๆกับบอนสีอะค่ะปลูกง่ายมาก ถ้าป้า ทำ ต้องรอดแน่ๆ เพราะว่าป้ารู้ว่าเขาปลูกง่ายนี่ ป้าก็จะทำแบบนี้เลย เสร็จแล้ว นี่ทำง่ายง่าย ลืมอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้เอาน้ำมา เดี๋ยวป้าจะต้องเอาน้ำมาลดเขา บอนสีนี่เขาชอบแดดมากๆนะคะ พอได้แดดแล้วได้แดด อยู่ใกล้น้ำแล้วก็ชอบแดดนะคะสำหรับบอนสี ที่ป้าเคยค้นคว้าแล้วก็ ดูจากเพื่อนๆเขาทำมานะคะ จริงๆป้าก็ไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ป้าก็จะศึกษาในสิ่งที่สวยงามแล้วก็เรานำไปต่อยอดได้นะคะ ต่อยอดเราก็ไปอนุรักษ์พันธุ์แล้วก็ศึกษาเรียนรู้กับเขาไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะรู้ว่าเขาชอบแบบไหนอย่างไร แต่ที่แน่ๆรู้ว่าเขาอยู่น้ำก็ได้อยู่แดดก็ชอบนะคะสำหรับบอนสีดูสิคะ ใบสวยงามมากๆ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวป้าจะพาไปดู ที่ตักน้ำป้า ตรงนี้ป้าก็จะทำเป็นผักสวนครัวนะคะ เดินเลยลงมา โอ้ แตง นี่แตงค่ะ แตง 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 ยอดขาวแล้วด้วย แล้วป้าก็จะเอาคะน้ามาปลูก รอบๆ งอกแล้วด้วยค่ะ งอกดีค่ะ งอกดีนี่ค่ะ ปลูกไว้เพราะว่าคะน้าเขาได้ทานเร็วใช่ไหมคะ มะเขือได้ทานช้าก็เอาไว้ทานรุ่นต่อไป พอเราได้ทานคะน้าก่อน ต่อไปก็มะเขือพริกนะคะ ต่อไปสุดท้ายเลยก็ขนุน นะคะ ง่ายๆปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะมะละกอแล้วก็ตรงนี้ก็ดูสวยงามดีพริกก็แตกงามแล้วค่ะเนี่ย นู่นที่ตักน้ำป้าก็จะมีตุ่มตรงนู้นนะคะ ป้าก็จะเดินเลยไปตักตรงนู้นเลยเพราะว่าป้าไม่ได้ ต่อสายยางต่อท่อน้ำมาป้าก็ค่อยๆทำของป้าไปแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวป้าไปเอากระป๋องไปตักน้ำก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ป้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ